ลูกค้าจากจังหวัดจันทบุรีส่งมีดญี่ปุ่นมาให้เราช่วยแก้คมให้ เนื่องจากคมสึกนะครับ มีดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่ามีดอะไรเนาะ แต่ว่าตรงด้ามมีดจะเป็นแบบเหล็กประกบกันแล้วเชื่อมไว้นะครับ เพื่อนๆใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มการลับคมกันเนาะ หลังแรกเราก็จะใช้หินหยาบนะครับ ค่อยๆเจียแต่งคมมีดนะครับ ที่สึกออกไปนะครับ ค่อยๆแต่งนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียคมไปโดยไม่จำเป็นนะครับ ค่อยๆรับครับ ซ้ายทีขวาทีนะครับ เอาให้เราจะรับด้วยหินหยาบจนแค่หมดรอยบิ่นนะครับ เนี่ยนะครับ พอหมดแล้วปุ๊บ เราเอามารับด้วยหินเพชรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รับหินเพชรนะครับ รับให้ได้มุมของมีดที่เราต้องการนะครับ กี่องศานะครับ สิบห้า องศานะครับ สำหรับมีดตัวนี้นะครับ รับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เท่ากันนะครับ ของหน้ามีดนะครับ ให้เป็นมุมที่เท่ากันนะครับ เพื่อความ คมตัดที่ดีนะครับ เดินมีดให้สม่ำเสมอนะครับ เวลาเรารับนะครับ พอรับได้ที่แล้วเราก็ไปปัดมันนะครับ ปัดให้ขึ้นเงาเลยนะครับ มีดจะได้ดูน่าใช้และสวยงามนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆรับนะครับ อย่าลืมความร้อนที่สะสมในมีดนะครับ ต้องค่อยๆระบายความร้อนของมันออกด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิวก็จะสวยงามนะครับ ดูน่าใช้นะครับ นะครับ สันมีดก็ดูสวยงามนะครับ เราลองเทสกันดูเนาะ ตัดกระดาษก็หวานๆเลยนะครับ ที่ลับคมรัชโยธิน